สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำการจองตั๋วรถทัวร์ การจองตั๋วรถทัวร์ขั้นตอนแรกเข้า ดับเบิลยู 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 ดอท บัสทิคเก็ต ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช จะปรากฏเว็บบริษัทขนส่งผู้โดยสาร ระบุเที่ยวรถที่ต้องการเดินทาง คลิกค้นหาเที่ยวรถ และจะปรากฏหน้าเว็บ เลือกปลายทางและเวลาที่ต้องการเดินทาง จะปรากฏหน้าให้เลือกเที่ยวรถ ระบุราคาที่น่าสนใจ คลิกดำเนินการต่อ หากถ้ายังไม่ลงทะเบียน สามารถลงทะเบียนได้โดยการคลิกตกลง เพื่อทำการลงทะเบียน กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน จากนั้นคลิกลงทะเบียน เมื่อลงทะเบียนแล้ว เราต้องไปยืนยันตัวตนในอีเมลที่เราใช้สมัครลงทะเบียน คลิกยืนยัน จะปรากฏคำว่าคลิกลิงก์ที่นี่ ให้เราคลิกจะปรากฏหน้าเว็บของบริษัทขนส่งอีกครั้ง ขั้นตอนต่อไป เข้าสู่ระบบโดยการใช้อีเมล password ที่เราสมัครลงทะเบียน จะปรากฏหน้าให้เลือกค้นหาเที่ยวรถและเลือกเที่ยวรถ ระบุราคาที่น่าสนใจ คลิกดำเนินการต่อ เลือกที่นั่งที่ต้องการ คลิกดำเนินการต่อ กรอกข้อมูลผู้โดยสาร เพื่อนำไปชำระเงินที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส คลิกยืนยันและทำการจอง จะปรากฏหน้าเว็บ ให้กดตกลงเพื่อยืนยันการจอง จะปรากฏหน้าเว็บที่ทำการเสร็จสิ้นการจอง เพื่อนำไปชำระเงินที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส และเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางค่ะ